ในสมัยที่ผมยังเป็นเด็ก มีเพื่อนสนิทอยู่สองคน ชื่อไอ้โตกับไอ้พร ซึ่งเรามีบ้านอยู่ในชุมชนรอบวัด ในยุคที่ถนนหนทางยังเป็นลูกรัง ไฟฟ้าเพิ่งมาถึงตอนผมโตแล้ว ซึ่งเป็นเพียงหมู่บ้านเล็กๆ ที่ขาดการพัฒนาในทุกด้าน ต่อมาครอบครัวของผมได้ย้ายไปอยู่ในเมือง ทำให้ผมไม่ได้เจอหน้าเพื่อนๆอีกเลย จนกระทั่ง ยี่สิบ ปีต่อมา ผมได้มีโอกาสไปเยี่ยมญาติ ถือโอกาสนี้มาพบเพื่อนเก่าด้วย ที่แต่ละคนคงจะมีครอบครัว หรือไม่ก็เป็นหนุ่มโสดคงทนเหมือนผม ผมเดินทางมาถึงในตอนเย็นวันนั้น สิ่งแรกคือไปเรียกเพื่อนที่บ้าน แต่ไม่พบใคร คนในบ้านบอกยังไม่กลับจากทำงานเลย จึงขี่รถออกไปหาซื้อของใช้ส่วนตัว คิดว่าช่วงค่ำคงได้เจอหน้า แต่ไปเจอไอ้โตกับไอ้พรแถวร้านค้านั่นเอง เห็นกำลังนั่งดื่มเหล้าขาวบนแคร่ไม้ใต้ต้นมะม่วง อีกฝั่งคือมินิมาร์ทประจำหมู่บ้าน อันมีของขายมากมาย ตั้งแต่ของใช้ประจำวัน ขนมของขบเคี้ยว ห้อยไว้รุงรังเข้าไว้ รวมไปถึงปุ๋ย ยาฆ่าแมลง ด้านนอกมีปั๊มหลอด ร้านซ่อมรถ แต่ร้านเด่นเป็นจุดรวมคนวัยทำงาน คือร้านเหล้าชื่อร้านน้องพิมพ์ พอทั้งสองเห็นผม แรกทำหน้าสงสัยอยู่ตะหงิดตะหงิด ไอ้หนุ่มเสื้อสะอาด ผิวบาง ราศีเหมือนคนเมือง เหมือนคนคุ้นหน้า เมื่อผมยิ้มให้ ก็ร้องอ๋อ พากันกวักมือเรียกผมกันใหญ่ ผมเองก็ลุ้นเหมือนกัน สองคนนี้จะจำเพื่อนเก่าอย่างผมได้ไหม สมัยเด็กผมอาจดูแย่ๆ ไม่สู้คนในสายตาเพื่อน มันก็เป็นทั้งข้อดีและข้อเสีย เพราะเป็นคนสอนง่าย ไม่ดื้อ ไม่อวดดี ผู้ใหญ่เลยเอ็นดูผม โดยเฉพาะหลวงตายิ่ง ตอนที่ไปบวชเณรอยู่ด้วย นิสัยข้อนี้ทำให้ผมเรียนจบได้สูงกว่าเพื่อน ได้มีการงานที่ดี เราได้พูดคุยกัน โตเปิดกิจการร้านซ่อมรถ เนื้อตัวถึงได้มอมแมมไปด้วยฝุ่นและน้ำมันเครื่อง พรยึดอาชีพเป็นคนขับรถไถและรถเกี่ยวข้าว ชลประทานเข้ามาทำให้ชาวนาทำนามากกว่าหนึ่งครั้งต่อปี พรมีงานทำ ส่วนโตรับงานซ่อมรถเกษตร ต่างเกื้อหนุนกันดี ตกเย็นก็จะมานั่งสังสรรค์กันมุมนี้ประจำ โตพูดจบก็เก็บมะม่วงที่หล่นตามพื้นแถวนั้นมาทุบให้แตกเอามากัดกินแก้มเหล้า ทำเสียงซิดๆในปากจากความเปรี้ยวเข็ดฟันผมฟังแล้วอึ้ง ฟังแล้วรายได้ดีมีเงินเก็บมากกว่าพนักงานกินเงินเดือนอย่างผมเสียอีกพอเหล้าหมดขวด โตตะโกนข้ามถนนบอกน้องพิมพ์ เหล้าอีกขวดเซ็นไว้ก่อน เพราะน้องพิมพ์คือน้องสาวของพรที่ผู้เป็นพี่ชายหาทุนรอนเอามาให้ทำร้านรายได้ก็ดีที่ไม่ดีก็แค่ระวังพวกขี้เมาจะมาก็รอก็ติกน้องสาว บทเพลงลูกทุ่งยอดฮิตในยุคหนึ่งที่พรไม่ชอบใจเอาเสียเลย พวกขี้เมาชอบเอามาร้องจีบน้องสาวคือเพลงรักน้องพรพอเจ้าคนร้องดันเติมเนื้อเข้าไปเป็นรักน้องไอ้พรและไม่ใช่ใครอื่นที่ไหน ไอ้โตนั่นเองเฮ้ยกินเหล้าหน่อยสิว่าไอ้แดนไม่เห็นจะแตะเลย ดูท่าเองจะเกนะบอกมาตรงๆเถอะเพื่อนรับได้ พรยื่นแก้วให้เชิงบังคับ โธ่ก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกไม่ได้เกเรเลยผมชิงปล่อยมุกตลกไม่ใช่หมายถึงเองน่ะเป็นตุ๊ด พรพูดลิ้นพันกันจากฤทธิ์น้ำเมา เอาน้องพรมาพิสูจน์ก็ได้นะ เดี๋ยวปัดถีบตกแคร่เลย อย่าไปแย่มันไอ้นี่มันหัวน้องสาวจะตายผมดื่มเหล้าพอกระใสไม่อยากขัดใจเพื่อนแก้วแรกรู้สึกมึนนิดหน่อยส่วนเพื่อนคอแข็งไม่น้อยแค่นั่งงนเงินไม่ถึงกับตกแคร่ ตอนนี้ก็หัวค่ำนั่งกันมืดๆไม่กลัวยุงพอมองข้ามไปอีกฝั่งถนนร้านเปิดไฟสว่างทำให้ผิวน้องพิมพ์ขาวเจิดจ้ามาก ผมต้องหยิบมะม่วงมากัดดังซีดแก้เปรี้ยวปากกันเลยโตร้องเพลงพร้อมกับนั่งยักย้ายเอวกางปีกตีรักแร้ไปกับทำนองเพลงดังเชี่ยบักปอบแดกตับ พรจะง้างเท้าถีบเพื่อนปากดีแต่ผัดตกแคร่เสียก่อนเราสองคนหัวเราะกันงอหายถึงผมจะดูแย่ๆเอาเข้าจริงๆก็มีบ้างเรื่องเหล้าเบียร์ รวมทั้งเรื่องเที่ยวผู้หญิงตามประสาคนโสด สายตาของผมตอนนี้มันอดมองผิวขาวๆในเสื้อกล้ามของน้องสาวเพื่อนไม่ได้ ตอนย้ายไปน้องสาวไอ้พรยังไม่ได้เกิดเลยอายุคงห่างกันมากที่แปลกใจก็คือไอ้โตสมัยก่อนค่อนข้างเกเร มักเป็นหัวโจกนำเพื่อนทุกเรื่องนึกว่าจะเป็นนักเลงเสียอีกเท่าที่ดูผิวเผินนอกจากเรื่องเหล้ายา การงานก็มีทำนิสัยคงไม่ได้แย่อย่างที่คิดไว้ คงจะเป็นเรื่องโดนหลอกหลอนในครั้งนั้น วิญญาณผีเฮี้ยนที่หลวงตายิ่งผูกเอาไว้ในเสาไม้ในลานวัด แล้วสองคนนี้เกิดสนไม่เข้าเรื่องไปแก้ด้ายสายสิญจน์ออกจนโดนดีเข้า ผมเองตอนนั้นเป็นเณรบวชหน้าไฟอยู่ในเหตุการณ์ด้วยพอรุ่งเช้าก็ลาสิกขาย้ายตามพ่อแม่ไปอยู่ในเมืองเลยไม่รู้ความคืบหน้าอาการของเพื่อนจะเป็นอย่างไร พอผมเปลี่ยนมาคุยเรื่องนี้จากที่เฮฮาก็พากันเงียบ โตมีสีหน้าอึดอัด เพราะเป็นคนต้นเรื่องพอผมถามย้ำอีกพรจึงบอกโตให้พูดไปเถอะเรื่องมันผ่านมานานแล้วยามเย็นผมกับเพื่อนๆมักจะไปวิ่งเล่นกันที่ลานวัดเป็นประจำตามประสาเด็ก วัดไม่มีกำแพงนอกจากโบสถ์กับศาลาหอระฆัง นอกนั้นก็มีแต่ต้นไม้ปลูกไว้จนร่มครื้น ไม้ผลมีมากมายมะม่วงลำไย ออกผลมากมายให้เด็กอย่างเราได้เก็บกินเล่น หลวงตายิ่งใจดีไม่เคยหวงแต่ท่านจะห้ามอยู่เรื่องเดียว ไม่ให้ไปยุ่งพื้นที่ตอนหนึ่งที่อยู่ด้านหลังกุฏิ ซึ่งผมกับเพื่อนไม่เห็นว่ามีอะไรแปลก นอกจากเสาไม้ที่ฝังไว้ต้นหนึ่ง ต่อมาผมต้องบวชหน้าไฟ ให้ยายที่เพิ่งเสียพวกผู้ใหญ่ให้บวชอยู่วัดเจ็ดวันถึงจะลาสิกขาได้ แม้บ้านจะอยู่ติดกับวัดแต่ไม่เคยเลยที่ผมจะนอนวัดหลวงตายิ่งบอกหลังสวดมนต์ทำวัดเย็นแล้วให้เณรจำวัดอยู่ในกุฏิ ถ้าปวดหนักปวดเบาให้ไปใช้ห้องน้ำข้างศาลาเดินไปไกลหน่อยแต่อย่าไปใช้ห้องน้ำหลังกุฏิ เด็กอย่างผมเลยสงสัยทำไมให้เดินไกลเกิดอาการเจ้าหนูจำไม่ขึ้นมาทันทีหมายถึงเด็กตัวน้อยที่คอยถามนู่นนี่นั่นตลอดเวลา พอเจอถามเซาซีเข้าหลวงตาเลยบอกแบบปัดๆไปว่าผีมันจะทัก ทีนี้เจ้าหนูจำไม่เลยเงียบ โชคดีคืนนั้นไม่ได้เกิดปวดหนักปวดเบาหรือจำเป็นขึ้นมา ผมจะแอบหนีไปนอนบ้านในเมื่อใกล้กันแค่นี้ แต่จนแล้วจนรอดผ่านมาหลายคืนนอนในวัดไม่มีอะไรต้องกลัว เว้นเสียแต่รู้สึกรำคาญในกลางคืนมักมีคนเมาคนหนึ่งมายืนบ้างนอนบ้างส่งเสียงเอะอะรบกวนหลวงตายิ่งจะถือไม้เรียวออกไปไล่ถึงได้เงียบ ผมทันเห็นแค่ผู้ชายร่างผอมไม่สวมเสื้อนึกในใจอีกสองคืนก็ได้ลาสิกขา พ่อกับแม่บอกจะพาย้ายไปอยู่ในเมืองให้เรียนโรงเรียนดีๆผมเดินตามหลวงตาบิณฑบาตทุกเช้าไม่ได้ขาดโดยมีโตกับพรเป็นลูกศิษย์บางทีก็มาแย่มาดึงสบงเณรเกือบหลุด ได้เอกใส่หลายทีแต่ไม่สู้ดังนัก สองคนเลยได้ใจแกล้งอีก จนหลวงตาหันมาดูใส่เท่านั้นจึงเงียบ พอกลับถึงวัด ลุงบุญเกิดมกทายกวัด พาสีหน้าตื่นตกใจ กระหืดกระหอบมาบอกเหตุร้ายกับหลวงตา ไอ้บักกาดมันตายแล้วครับหลวงตา นอนตัวแข็งทื่อ ในท้องมันเหลวไม่เหลืออะไรเลย ตับไตไส้พุงหายไปหมด บ้า ขนาดนั้นเลยเหรอ เห็นกันอยู่หลัดๆ เมื่อคืนอาตมาก็ลุกไปไล่มันทีนึง เมาแล้วชอบมาโวยวายในวัด หลวงตาจะว่ายังไงล่ะครับ ชาวบ้านจะลงขันกันจ้างหมอผีมาจัดการ ไม่งั้นอยู่กันไม่สุขแน่ ไม่ต้องอาตมาจะจัดการเอง รู้แล้วผีตัวนั้นหลุดมาจากที่ไหน หลังฉันเช้าแล้วจะลงไปปลุกมันกลับไว้ที่เก่า โยมก็ช่วยเป็นหูเป็นตาให้ด้วยตอนทำพิธี อย่าให้ใครเข้ามารบกวน หลวงตายิ่งมองไปยังเสาไม้ต้นนั้น ที่มีกระดูกคนตายเก็บไว้ เป็นของผู้มีอาคมในสมัยก่อน พอเผาแล้วต้องนำมาเก็บในวัด เจ้าอาวาสรูปก่อนได้ใช้อาคมสะกดไว้ ไม่ให้ออกมาสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้าน มีชาวบ้านไม่กี่คนเท่านั้นที่รู้ ซึ่งส่วนใหญ่ได้แก่ชรามากแล้ว หมู่บ้านสุขสงบมานาน จนกระทั่งเกิดเรื่องขึ้น บักกาดเป็นคนปากดี ชอบท้าทายผีสาง พอรู้เสาต้นนี้มีผีร้าย เลยมาท้าทายทุกคืน จึงมีอันเป็นไป เรื่องนี้ผมเพิ่งมารู้เอาในตอนหลัง ที่โตกับพรเกิดเรื่องแล้วครับ พ่อกับแม่ไปฟังจากตามาอีกที ต้องคนรุ่นก่อนถึงจะรู้ พอหลังฉันเช้าเสร็จ หลวงตาให้ผมหัดสวดมนต์บนศาลา ไม่ต้องลงไปกวาดลานวัดเหมือนทุกวัน โต้กับพรก็จ้องจะมาชวนไปเล่น ติดที่ลุงบุญเกิดมาห้ามไว้ วันนี้หน้าตาแกดูดุกว่าปกติ คอยเดินวนไปวนมารอบวัด ไอ้โต้บอกพวกเอ็งต่อต่อไปด้วยว่า อย่าวิ่งไปทางโน้นนะ หลวงตายิ่งท่านกำลังทำพิธี พอเดินมากๆแกก็เหนื่อย เลยไปหยุดนั่งพักขา นั่งคุยกับเณรแดนบนศาลากำลังทำพิธี หลวงตากำลังทำพิธี น่าจะไปแอบดู โตเอ่ยปากชวนเพื่อน ไม่คาท่าหน้า เดี๋ยวโดนเจอเข้า จะโดนดูเอา ไอ้พรเอ็งปอดเลยว่าไม่อยากรู้หรือไง กำลังทำพิธีอะไร ในที่สุดพรก็ทนรบเร้าไม่ไหว จึงพากันย่องไปแอบดูจากด้านหลังกุฏิ เข้าไปอีกนิดสิวะ ไกลไปไม่เห็นเลย อย่าเสียงดัง ระวังหลวงตาจะเห็นเรา กันไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย เห็นแต่แกนั่งสมาธิอยู่หน้าเสาไม้ต้นนั้น พรจ้องอยู่นานจึงเห็นของบนมือหลวงตา นั่นไง กำลังปลุกเสกด้ายสายสิญจน์อยู่นี่นา โตกับพรเฝ้ามองดูการทำพิธีของหลวงตาพลันเกิดเสียงหนึ่งดังโหยหวนขึ้นใกล้กับที่ท่านนั่ง หลวงตาสงสารฉันเถิดโตเป็นเด็กที่ใจกล้าและแข็งพอที่จะยืนดูเหตุการณ์นั้นผิดกับพรเริ่มรู้แล้วว่าหลวงตากำลังทำพิธีจับผี ไอ้โตกลับกันดีกว่าใจคอกันไม่ดีเลย เฉยนะมีอะไรดีๆให้ดูก็ดูไป ในที่สุดพระชราก็ค่อยยันตัวลุกขึ้นยืน เอาด้ายไปพันเสาไม้ต้นนั้นอย่างแน่นหนา ซึ่งของเก่าถูกบักกาดดึงออกไปทำให้ผีร้ายออกมาได้ ต่อไปนี้แกจะไม่มีวันได้ออกมาอาละวาดทำร้ายผู้คนได้อีกแล้ว ข้าจะมัดแกไว้ที่เสาต้นนี้อีกครั้งไม่มีทางหลุดไปได้อีก สองเกลอแอบมองอยู่จนหลวงตาเดินจากไป มุ่งหน้าศาลาที่เห็นเณรกับบุญเกิดมกทายกนั่งคุยกันอยู่ โตรีบลากแขนเพื่อนออกมาจากที่ซ่อนตัวมุ่งไปที่เสาผูกผีต้นนั้นแกอย่ากลัวนะพรรู้แล้วใช่ไหมหลวงตาทำอะไร ผีเฮ้ยเราอย่าไปใกล้มันดีกว่า หลวงตากลับขึ้นกุฏิไปแล้ว กันจะไปเอาด้ายสายสิญจน์ออกมาใช้กันได้ของดีแล้ว โตเข้าไปลูบคลำด้ายพวกนั้นเหมือนได้ของเล่นใหม่ หลวงตาท่านเอาด้ายมาผูกเสาไว้แกรู้ไหมพรว่าหลวงตาผูกไว้ทำไมโตก็หยิบยิ้มย่องอวดตัวเป็นผู้รู้ไม่รู้กันไม่เคยเห็น ไม่ได้ยินหรือไง ตอนนั้นมีเสียงดังออกมาจากเสาต้นนี้ว่า สงสารข้าเถิด นั่นแหละเสียงผีหลวงตาท่านเอาด้ายสายสิญจน์มาผูกไว้ เพื่อไม่ให้ผีออกมาอาละวาดแล้วนี่แกจะเอาด้ายออกมาทำไม ไอ้โตอย่านะ เอาไปแบ่งกันใช้นะสิแกไม่รู้หรอกด้ายนี้มันกันผีดีนักใครได้ไปถือว่าเป็นมงคล แกมันทำกล้าทำเก่งเกินตัวไปแล้วนะ กันไม่ค่อยจะเชื่อถือว่า ถึงจะบ่นไปก็เท่านั้นโตถอดสายสิญจน์ที่หลวงตายิ่งใช้สะกดผีร้ายไว้กับเสาเอามาแบ่งให้ พรก็รับไว้อย่างมิได้ หลังจากนั้นก็แยกกันกลับบ้านทันที เอาไปนั่งลูบคลำเล่นแล้วเอาไปวางไว้บนหัวนอนพอคืนนั้นก็นอนหลับฝันดีจนกระทั่งใกล้สว่างโตตื่นขึ้นมาแต่เช้ามืด เมื่อได้ยินเสียงแม่ดังเอะอะมาจากข้างล่าง เหมือนแกไปเห็นงูเข้าบ้าน หลับฝันดีนั่นเรา ก็มีด้ายสายสิญจน์เป็นของมงคล โต ลูกมาดูอะไรที่ขอบหน้าต่างห้องของลูกสิ มันมีอะไรอยู่ตรงนั้น เสียงแม่ยังเรียกมาอีก ดังมาจากทางหน้าต่าง เด็กชายยังงัวเงีย ไม่รู้แม่เรียกให้ดูอะไรที่หน้าต่าง เห็นสีหน้าแกตกใจมาก ไอ้โต นี่เลือดมาจากไหน เลือดขอบหน้าต่างไปหมดแล้ว แม้จะยังไม่สว่างดี โตก็รู้ดีว่าของเหลวที่มือไปสัมผัสมันคือเลือด ในวินาทีนั้นมองเห็นเลือดสดทำให้รู้สึกมึนชาไปหมด ในสมองหนักอึ้ง โตในตอนโตแล้วบอกเกือบเป็นลม ไม่เคยเห็นเลือดออกมามากขนาดนี้ โอ้ เลือด นี่เราเป็นอะไรไป โต นี่ลูกเป็นอะไรไป ลูกเป็นอะไร ลูกชายไม่ยอมตอบคำถามแม่ กลับวิ่งลงมาจากบ้าน ไม่สนว่าแม่จะร้องเรียกปานใดไอ้โต โตเอ้ย กลับมาก่อน กลับมา นั่นลูกจะไปไหน แม้จะวิ่งจนแม่ตามไม่ทัน แต่ก็ไม่ไกล พอมุ่งไปที่เสาผูกผีต้นนั้น โตยืนจ้องมองอยู่เป็นนาน ไม่สนว่าแม่จะวิ่งตามมาด้วยความเป็นห่วงแค่ไหน เพราะเห็นบางสิ่งที่แม่ไม่ได้เห็น นั่นคือร่างของพร นอนนิ่งอยู่ข้างเสา โต ลูกเป็นอะไร ตอบแม่มา ลูกเป็นอะไร ได้ยินที่แม่พูดไหม คำพูดของผู้เป็นแม่ โตไม่อาจได้ยิน เพราะถูกเสียงหัวเราะของผีร้ายดังกบ ในที่สุดก็ปรากฏร่างของผีปอบมายืนอยู่ต่อหน้า เด็กชายหาได้เกรงกลัว ในเมื่อมาทำกับเพื่อนจนไม่ได้สติ แทนที่จะกลัว ความโกรธกลับเข้ามาแทนที่ มาแล้วเลือกไอ้โต เอ็งนี่มันเก่งมันกล้านะ ขอบใจที่เอ็งช่วยปล่อยข้า แกเป็นใคร แล้วมาทำอะไรกับเพื่อนฉัน ปล่อยเข้ามานะ ฮ่าฮ่าฮ่าข้าคือผีปอบ ผีปอบที่ชอบกินเลือดคน หลวงตามาผูกข้าไว้ เอ็งมาปล่อยข้า ข้าก็มีโอกาสท่องเที่ยวหากินอีกครั้ง ผีปอบ ผีปอบกินเลือดคน ถ้างั้นเลือดใครที่บ้าน โตเพิ่งคิดขึ้นได้ เอามือลูบท้องไปด้วย รู้สึกเจ็บแป๊บขึ้นมาทันที ที่ขอบหน้าต่างบ้านเอ็ง มีเลือดเกอะกัง เอ็งก้มดูที่ท้องของเอ็งสิ โอ้ย แกทำอะไรท้องของฉัน ทำไมมีเลือด ฉันไม่เข้าใจ แล้วนั่น เพื่อนฉัน แกไปทำอะไรเขา ไอเด็กน้อย เพื่อนเอ็งมารออยู่ก่อนแล้ว เอ็งสองคนมันเก่งมันกล้า ข้าจะเอามาเป็นบริวาร ข้ากินเลือดเอ็งทั้งสองแล้ว ต่อไปนี้ข้าสั่งให้ทำ เอ็งต้องทำตาม ถ้าขืนดื้อดึง ข้าจะจับเอ็งทั้งสองหักคอ ไม่กลัว คนอย่างฉันไม่กลัวผีปอบอย่างแกหรอก แกสั่งฉันไม่ได้หรอกเว้ย ไอเด็กดื้อ จะตายอยู่แล้วยังปากกล้า ข้าจะสั่งสอนเอง ระวังตัวไว้ ข้าจะจับเอ็งมาฉีกแข้งฉีกขา เข้ามาเลย ไอ้ผีปอบ ไม่ทันไร ร่างของโตก็หมุนคว้างล้มลงกับพื้น เหมือนโดนคนเตะ แม่พยายามเข้าไปช่วย แต่โตดิ้นแรงมาก หลับตาแล้วก็พูดด่าไปด้วย แม่รู้ว่าต้องเป็นวิญญาณผีร้ายแน่ ที่โตกำลังติดต่อด้วย เอ็งกล้าเหรอ เอ็งกล้าดีนะ ไอเด็กน้อย ไอ้โตดิ้นพรวดพรวดร่างคลุกฝุ่น ส่งเสียงร้องดังลั่นบริเวณวัด ฟ้าสว่างแล้ว โตนอนคลุกฝุ่นอยู่ตรงนั้น โดยที่แม่ช่วยอะไรไม่ได้เลย แม้เหน็ดเหนื่อย ปากก็ยังร้องไม่หยุด โอ้ย ฉันไม่กลัว อย่ารังแก โอ้ย หลวงตาลุงบุญเกิดมาถึงแล้ว เณรแดนก็มา แม่ของโตร้องโวยวายลั่นวัด ขอให้ช่วยที ลูกดิฉันจะขาดใจอยู่แล้ว ลูกชายฉัน มันคลุ้มคลั่งตั้งแต่เช้าแล้ว หลวงตาช่วยมันหน่อย ไอ้โตมันแย่แล้ว มันต้องถูกผีเล่นงานเป็นแน่ ตรงนั้นมันเสาใส่กระดูกผีปอบ หลวงตาได้แต่โค้งหน้าอย่างเหนื่อยหน่ายใจ บักกาดคนหนึ่งแล้ว มาลองดี จนมีอันเป็นไป พอข้ามคืนก็ไอ้โตกับไอ้พรมาลองดีอีก ดีนะยังช่วยทัน จึงสั่งเณรให้ไปเอาย่ามในกุฏิออกมาที เณรแดนยังจับต้นชนปลายไม่ถูก เกิดเรื่องร้ายอะไรขึ้นกับเพื่อน หรือว่าโตถูกผีทัก ตามที่หลวงตาเคยบอก ไม่ให้มาใกล้มากายเสาต้นนี้ โชคดีที่ตนเองเชื่อฟังหลวงตา พอหลวงตาได้ย่ามมาสะพาย จะไปตามเอาวิญญาณผีปอบกลับมา พอมันเห็นหลวงตาจึงหนีไปทันที โยมช่วยกันหามันกลับบ้านเถอะ ทั้งสองคนไม่เป็นอะไรมากหรอก รักษาไม่กี่วันก็หาย มันถูกผีหลอน ลุงบุญเกิดเป็นคนอุ้มไอ้โตขึ้นมา ยังนึกสงสัยจึงถามขึ้น ทำไมผีปอบ มันถึงทำเด็กสองคนนี้ครับหลวงตา ทำไมไม่ทำกับผู้ใหญ่ เหมือนกับบักกาด เรื่องของเรื่อง พอเด็กสองคนมาแก้ด้ายสายสิญจน์ออกจากเสาต้นนี้ ที่อาตมาอุตส่าห์มาผูกไว้ ไม่ผีออกมาอาละวาด ผู้ที่ถือด้ายสายสิญจน์เท่านั้น ที่จะเห็นผีปอบตัวนี้ เอาเถอะเอาเถอะ อาตมาจะผูกไว้อีกครั้ง ที่นี้คงไม่มีใครมือบอนมาดึงออก เหมือนไอ้โตหัวดื้อ อวดเก่งอวดฉลาด ผลที่มันได้รับคงจะเป็นบทเรียนของมัน เด็กมันซุกซนครับ มันรู้เท่าไม่ถึงการ น่าสงสารมันครับ โต้กับพรถูกนำไปรักษาตัว ซึ่งไม่นานนักก็กลับมามีอาการปกติดังเดิม ส่วนผีปอบตนนั้นถูกสะกดไว้ในเสาตามเดิม โตในวัยหนุ่มพูดจบ ผมจึงถามเรื่องเลือดที่ท้อง สรุปมันเป็นเลือดที่ถูกผีปอบแอบมาดูดเลือด หรือได้รับบาดเจ็บตอนดิ้นรน โตได้แต่สั่นหน้า อยากจะลืมมันแต่ก็ลืมไม่ลง ลืมไม่ลงจริงๆ แล้วกระดกเหล้าลงไปอีก สรุป คือเองถูกดัดนิสัย เก่งกล้าเกินตัว ตั้งแต่ครั้งนั้นแล้วสินะ ความเมาทำให้ผมกล้าพูดหยอกเพื่อนแรงขึ้น ไม่เว้ย ยังเก่งกล้าเหมือนเดิม พรุ่งนี้เช้า กันจะไปกราบอัฐิของหลวงตา เองไปด้วยนะ แวะไปดูเสาต้นนั้นด้วยกัน เห็นสีหน้าโตจะแหยงเอามาก คงจะยอมแพ้อยู่เรื่องเดียว ผมกับพรไม่ขำคราวนี้ ไม่รู้จะขำเอาตอนไหนแล้ว เกือบตาย กันเข็ดจนตาย และเช่นเคยค่ะ หากชอบกดกดถูกใจ กดติดตาม และกดแชร์ออกไป เพื่อเป็นกำลังใจให้แอด ในการสร้างสรรค์ผลงานดีๆต่อไปด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ